พี่พรคะวันนี้จะมีน้องใหม่มาทำงานคนหนึ่งนะคะ
อีกแล้วเหรอเจ๊พี่บอกแล้วว่าไม่ต้องรับงานแค่นี้พี่ทำคนเดียวเองได้
มีหลายๆคนจะได้ช่วยกัน
เจ๊สวัสดีค่ะ
อ้าวอ้ำใช่ไหม
ใช่ค่ะเจ๊
งานที่นี่ไม่มีอะไรมากทำตัวสบายๆแต่ว่าห้ามเล่นโทรศัพท์นะจ๊ะ
ค่ะเจ๊
อ้ำนั่งลงทำกับพื้นเลยสบายๆจะได้ไม่เมื่อยขา
อ๋อ ค่ะ
เจ๊น้องใหม่แอบเล่นโทรศัพท์อีกแล้ว
ไหนคะ
เผื่อไม่ได้เลยเด็กสมัยใหม่นะเล่นแต่โทรศัพท์พี่บอกแล้วว่าไม่ต้องรับเด็กสมัยนี้มันติดโทรศัพท์ไม่ต้องรับมา
และอันนี้พี่พรทำอะไรคะ
เออคือ
แต่กฎที่นี่ห้ามเล่นโทรศัพท์นะคะพี่พรก็น่าจะรู้ดีกว่าใคร
กลิ่นไหนมันหอมฉันอยากได้กลิ่นหวานๆอ่ะเธอ
แม่ค้าแม่ค้า
ถามได้ค่ะลูกค้า
อยากได้น้ำหอมกลิ่นหวาน
ขอแนะนำกลิ่นนี้ค่ะหอมหวานเหมาะสำหรับแฟนน้องเลยนะคะ
ฉันไปดูของฝั่งนั้นก่อนนะ
เอ้าสงสัยแฟนน้องไม่ชอบเหรอแล้วน้องล่ะมีน้ำหอมหรือยังกลิ่นนี้น้ำหอมผู้ชายนะกลิ่นมาใหม่
ๆเออผมว่าอยากได้กลิ่นหวานๆมากกว่า
มันกลิ่นผู้หญิงผู้ชายเขาต้องใช้กลิ่นนี้ อ่าเอาไปเอาไปกลิ่นเนี้ยรับรองฉีดแล้วหญิงตึมน่าเชื่อพี่เอาไปเอาไป
เธอไม่เอาอะไรเหรอ
ไม่อ่ะไม่มีอะไรถูกใจ
แฟนไม่เอาอะไรด้วยเหรอรับอย่างเดียวนะคะ
เฮ้ยสนียัดเยียดน้ำหอมผู้ชายให้ฉันอยู่ได้อ่ะสนีเอาไปให้แฟนเธอ
ก็บอกแล้วว่าอย่าแอบ
ร้านนี้มีตัวทดลองโรลออนให้ด้วย
แม่จะทำอะไร
ก็ลองทาดูหน่อยสิ
อันนี้มันเป็นตัวทดลองเขาเอาไว้ให้ดมกลิ่นไม่ใช่เอาไปทา
ไม่ลองแล้วมันจะรู้ได้ยังไงว่ากลิ่นไหนที่มันเหมาะกับเราเอออันนี้ก็หอมดีนะ
แม่น่าเกลียดมาก
มันจะน่าเกลียดอะไรก็เขาให้ทดลองนี่อีกอยู่กลิ่นนึงเนี่ย มาเมียวเอารักแร้มาสิ
อุ๊ยไม่เอาแม่ก็ทาของแม่ไปสิ
รักแร้แม่ทาสองข้างแล้วมาเอามาจะได้รู้ว่ามันเป็นกลิ่นยังไงมาเอามา
อุ๊ยแม่ไม่เอา
กลิ่นนี้ไม่หอมเลย สองอันนี้ก็ไม่หอมไปไม่เอายี่ห้อนี้ไม่หอม
ทำไมโรลออนยี่ห้อนี้กลิ่นแปลกๆ
คุณพี่คะ
ว่าไงคะ
จอดนานไหมคะ
ก็น่าจะนานอยู่นะเพราะว่าพี่ไปทำผม
งั้นรบกวนคุณพี่ย้ายไปจอดตรงนู้นได้ไหมคะ
ทำไม
คือมันบังหน้าร้านหนูอะค่ะ
อะไรนี่มันถนนสาธารณะเธอมีสิทธิ์อะไรมาสั่งฉัน
แต่ถ้าคุณพี่จอดบังแบบนี้ลูกค้าหนูมาซื้อของเขาก็ไม่มีที่จอดสิคะ
ก็เรื่องของลูกค้าเธอสินี่ฉันมาจอดก่อนมันเป็นถนนสาธารณะฉันก็มีสิทธิ์จอด
อ๋อเย่ป้า
พี่คะหนูมาเอาของที่สั่งไว้ค่ะ
อ๋อนี่ค่ะทำไมมาค่ำจังคะเนี่ยพี่ว่าจะปิดร้านแล้ว
หนูมาตั้งแต่เที่ยงแล้วพี่ไม่มีที่จอดรถเลยค่ะ
อ๋อใช่เหรอคะ
ใช่สิคะหนูเลยไปจอดทั้งสองซอยแล้วเดินกลับมาเนี่ย ตอนแรกก็ว่าจะไม่มาเอาแล้วนะเนี่ย ขอตัวนะคะ
จะหกโมงเย็นแล้วยังไม่มาเอารถออกไปอีก มีจิตสำนึกบ้างไหมเนี่ย
คิดเงินนะครับแม่ค้า
ทั้งหมดหกร้อยเก้าสิบเก้าจ้ะ
นี่ครับ
สักครู่นะคะ ลูกค้าคิดเงินเหรอคะ รอสักครู่นะคะ
เร็วๆหน่อยได้ไหมพี่รีบ
ตัวเองขาดอีกสิบเก้าบาท
นับมึงเนี่ยครับครบบ่ครับ
สักครู่นะคะ
โอ้ยใกล้เสร็จหรือยังฉันยืนรอนานแล้วเนี่ย
แป๊บหนึ่งนะคะ สอง สี่ หก
มาซื้อของก็เตรียมเงินให้เรียบร้อยหน่อยไม่ใช่ขยุมมาอย่างนี้เสียเวลาคนอื่น
ผมก็ถือมาจังสีละเฮ็ดจังไดอะครับ
บ้านนอกไม่รู้จักมารยาทเลยกระเป๋างงกระเป๋าเงินน่ะรู้จักไหม
ชมพู่ปิดประตูหน่อยเดี๋ยวเจ๊จะเปิดแอร์
ค่ะ
ขอบคุณนะคะ ฮะ ลูกค้าเจ็บไหมคะ
เจ็บสิประตูมันมาตอนไหนเมื่อกี้เข้ามายังไม่มีประตูเลยกระจกใสขนาดนี้ใครจะมองเห็นทำไมไม่ปิดป้ายบอกร้านโอเยโตขนาดนี้ทำไมไม่ทำประตูอัตโนมัติถ้าหัวฉันแตกใครจะรับผิดชอบไม่ใช่แค่ฉันคนเดียวแน่นอนเนี่ยใสขนาดนี้ใครจะไปมองเห็นป้ายก็ไม่มีติดบอกตายแล้วหัวฉันจะโนไหมเนี่ยหวังว่าคราวหน้ามาจะเจอประตูอัตโนมัตินะ โอ้ เฮ้ยกล่องบุบเลย แม่ค้าเมื่อกี้ซื้อครีมไปแล้วกล่องมันบุบ
ไหนคะ อันนี้ลูกค้าหยิบเองหรือว่าพนักงานหยิบให้คะ
หยิบเองค่ะ
ถ้าลูกค้าหยิบเองก็ต้องเห็นว่ามันบุบตั้งแต่แรกแล้วหยิบไปทำไมล่ะคะ
ก็ตอนนั้นมันรีบเลยไม่ทันดู
ที่จริงกล่องบุบมันก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะคะ เพราะว่าครีมข้างในมันก็ใช้ได้อยู่ค่ะ
พูดอย่างนี้เธอจะไม่รับผิดชอบเหรอ
จะให้เรารับผิดชอบยังไงคะ
เปลี่ยนกล่องใหม่ให้ฉันเลย
เอาอย่างนี้ละกันค่ะ ถ้าลูกค้าว่ากล่องมันบุบก็เอาแต่ตัวครีมไปนะคะ เดี๋ยวกล่องหนูเก็บเอาไปทิ้งเองค่ะ
เออรับผิดชอบแค่นี้ก็จบพูดยืดเยื้อเสียเวลา พรุ่งนี้รวยจ้าพรุ่งนี้รวยพรุ่งนี้รวยจ้า
มะเหมี่ยว ฉันเห็นผู้ชายคนนั้นน่ะมองเธอไม่ละสายตาเลยนะมะเหมี่ยว
ก็แง่สิ ไม่มองได้ยังไง ฉันทั้งสวยทั้งหน้าใสขนาดนี้
ลอดลีจ้าลอดลีแม่เมียวแม่เมียวกินข้าวยังลูกแม่ซื้อ เค เอฟ ซี ของโปรดลูกไว้รอด้วยนะ
ฮะ อย่าบอกนะ ยายขายลอตเตอรี่หน้าดำๆคนนั้น แม่เธอเหรอ
เออคือ
ฉันก็นึกว่าบ้านเธอจะไฮโซ ที่แท้ก็มีแม่ขายลอตเตอรี่ จนๆหน้าดำๆฉันก็หลวมตัวคบเธอเป็นเพื่อนตั้งนานเชอะ
นิวฟังฉันก่อน แม่หนูบอกกี่ครั้งแล้วว่าอย่าทักหนูเวลาหนูอยู่กับเพื่อน
แม่ขอโทษลูกแม่ลืมตัว
หนูอายเพื่อนที่มีแม่ขายลอตเตอรี่หน้าดำๆ
มะเมียวลูก
แม่ค้าที่นี่มีครีมอลิเซ่ไหมคะ
มีค่ะ
นี่ไงครีมฝ้าอลิเซ่เห็นเขาบอกใช้ดีลองซื้อไปให้แม่ใช้ดู แต่เดี๋ยวนะ ต้องซื้อกันแดดด้วยสิอาลิเซ่กันแดด matte แม่ฉันจะต้องสวย ฉันจะได้ไม่อายเพื่อน อ่ะแม่
ครีมอะไรแม่ไม่เคยทาครีมแม่ไม่ใช้หรอก
ก็เพราะแม่ไม่ทาครีมไงถึงได้หน้าดำปิดปีอย่างนี้
แล้วมันทายังไงลูกทาไหนก่อน
ขั้นตอนแรกใช้ซองสีม่วงทาฝ้าช่วยลดฝ้ากระจุดด่างดำให้ผิวกระจ่างใส ครีมเนื้อเซรั่มเข้มข้น ไม่กัดไม่แสบหน้า
ใช้แล้วพ่อแม่จะหายเหรอ
ใช่และช่วยไม่ให้เกิดฝ้าใหม่ด้วยนะ พอครีมซึมแล้วก็ทากันแดดตามได้เลย ตัวนี้มี เอส พี เอฟ ห้าสิบบวก พี เอ สี่บวกเหมาะกับคนที่ตากแดดเยอะๆแบบแม่
แล้วมันจะเหนียวไหมลูก
ไม่เหนียวแน่นอนเนื้อ matte บางเบาเกลี่ยง่าย ซึมไปในห้าวิทาแล้วออกแดดได้เลย
พรุ่งนี้รวยนะจ๊ะพรุ่งนี้รวยชอบสองตัวสามตัวได้เลยนะจ๊ะ
เอ๊ะ ทำไมร้านแม่ยายมะเหมี่ยวคนเยอะจัง
พรุ่งนี้รวยนะจ๊ะพรุ่งนี้รวย
ป้า
เอ้าเพื่อนมะเหมี่ยวนี่เอง
ทำไมป้าสวยจัง หน้าใสด้วย ตอนนั้นหน้ายังดำๆอยู่เลย
ก็ป้าใช้อาลิเซ่ไง
แม่หนูขอตังค์หน่อยหนูจะไปเที่ยวกับเพื่อน
อ่ะได้เลยลูกเอาเท่าไหร่ก็เอาอ่ะสี่พันห้าพันหรือจะเอาเท่าไหร่หนูจะเอาเท่าไหร่พอลูกอ่ะอ่ะไป
มะเหมี่ยว ทำไมแม่เธอมีเงินเยอะจัง
ฉันก็ไม่เคยบอกว่าแม่ฉันจนนี่
หนูหนูมาดูสีผมให้แม่หน่อย
ได้ค่ะ
สีนี้ถ้าย้อมออกมามันจะเป็นสีเหมือนในกล่องไหม
ไม่เหมือนมากค่ะ ขึ้นอยู่กับสีผมเดิมของลูกค้าด้วยค่ะ
เหรอถ้าแม่ย้อมเนี่ยมันจะทองไหมเนี่ย
ก็ไม่ทองมากนะคะ เพราะว่าพื้นผมของคุณแม่เป็นสีดำอยู่ค่ะ
เหรอแล้วมันจะปิดหงอกไหมเนี่ย
สีนี้ไม่ปิดหงอกค่ะ ตัวนี้เป็นสีแฟชั่น
เหรอกลิ่นฉุนไหม
กลิ่นฉุนเป็นเรื่องปกติของสีผมค่ะ
เหรอแล้วจะแพ้ไหมกัดหัวไหมเนี่ย
แล้วแต่คนเลยค่ะ บางคนก็แพ้ บางคนก็ไม่แพ้
แล้วในนี้มันสีบอลอ่อนมากย้อมออกมามันจะเป็นสีไหน
เดี๋ยวหนูเอาชาร์ปสีให้ดูค่ะ นี่เลยค่ะ สีจะเป็นประมาณนี้เลยค่ะ ออกทองทองนิดนึง
เหรอทองเนี่ยนี่แล้วมันแดงไหม
ไม่แดงค่ะ จะออกเป็นน้ำตาลประกายทอง
เหรอไม่แดงเหรอแล้วทองมากไหมถ้าซื้อกล่องนึงผมเท่านี้พอไหม
สองกล่องเลยก็ได้ค่ะ เอาไปเผื่อไว้
เหรอผมบางๆเองนะ
บางแต่ว่าก็ยาวอยู่นะคะ หนูกลัวว่ามันจะไม่พอ
เอาอันเดียวนี่แหละพออยู่หรอกมาดับอะไรตอนนี้เนี่ยแดดก็ร้อน
รถเป็นอะไรครับ
รถเสียสตาร์ทไม่ติดค่ะ
มาครับเดี๋ยวผมช่วย พี่พรครับ
อ้าวเต๋า
ผมเอารถไปซ่อมให้เรียบร้อยแล้วนะครับ
ขอบคุณนะเต๋าถ้าไม่ได้เต๋าแย่เลยเพราะว่าพี่ก็อยู่ตัวคนเดียว
ไม่เป็นไรครับ ผมเต็มใจ นี่ก็จะค่ำแล้วเข้าบ้านนะครับ เดี๋ยวมันอันตราย
เป็นห่วงพี่เหรอ
ครับ โทรศัพท์ผมเอาไปเช็คให้แล้วนะครับ ใช้งานได้ปกติ
เกือบหนึ่งปีแล้วนะที่เธอดูแลพี่ทุกเรื่องเลยเออคือเราเป็น
เต๋ารอนานไหม
ไม่นานครับ
อ่ะนั่นแม่เธอเหรอ สวัสดีค่ะคุณแม่
ไม่ใช่ไม่ใช่ อันนี้พี่พร คนรู้จัก อยากได้อะไรเรียกเลยนะครับที่รัก
เอาอันนี้แล้วก็อันนี้
คิดเงินครับ
แฟนคุณน้อง support ดีมากเลยค่ะ ซื้อเครื่องสำอางให้เยอะเลย
คุณพี่เขาก็น่ารักแบบนี้แหละค่ะ
อุ๊ยอิจฉาจังเลยสวยหล่อเหมาะสมกันมาก
กลับมาแล้วเหรอที่รัก
ทำไมถึงไม่เก็บห้องห้องรกมากเลย
โอ๊ยอะไรเนี่ยกลับมาก็บ่นพูดดีๆเป็นไหม
แล้วนั่นแต่งหน้าจะไปไหน
จะออกไปเที่ยวกับเพื่อนขอตังค์หน่อย
ไม่ให้วันๆมีแต่กินนอนเที่ยวไม่ทำอะไรสักอย่าง
ฉันเป็นเมียนะไม่ใช่แม่บ้าน
เธอก็เกินไปงานก็ไม่ได้ทำช่วยทำงานบ้านหน่อยได้ไหม
ฉันไม่ทำมีปัญหาอะไรไหมอารมณ์เสียเปลี่ยนชุดไปเที่ยวดีกว่า
นิวเร็วๆเปียกหมดแล้วเนี่ยฝนก็ตก
แล้วรถไปไหน
โดนยึดไปแล้ว
แล้วทำไมเธอถึงปล่อยให้รถโดนยึด
ก็ดูเธอใช้เงินสิแล้วจะเอาเงินที่ไหนไปจ่ายงวดรถ
ถ้าเธอจะให้ฉันขี่มอเตอร์ไซค์แบบเนี้ยฉันไม่ขี่หรอกเราเลิกกัน
เออไปเลยเลิกก็เลิก เอาพี่พรมาขายเสื้อผ้าตลาดนั้นเหรอครับ
เอาเต๋ามาได้ยังไง
เพิ่งเลิกงานครับก็เลยมาเดินเล่นตลาดนัด
อุ๊ยฝนจะตกแล้วพี่รีบเก็บของกลับบ้านดีกว่าฝนก็ตกของก็ไม่ได้ขาย
มาครับผมเก็บช่วย
อุ๊ย ขอบคุณนะเต๋ามาช่วยพี่ทุกวันเลย
ไม่เป็นไรครับผมเต็มใจอยากมาทุกวันเลย
แล้ววันนี้รีบไปไหนไหมล่ะอยู่กินข้าวกับพี่ไหม
ไม่รีบครับแล้วไปกินร้านไหนดีอะ
กินที่บ้านพี่ดีกว่าเดี๋ยวพี่ทำเอง
ได้ครับ พี่พรครับ
เอาเต๋าพี่ล้างจานอยู่นั่งรอแป๊บนึงนะ
สงสัยจะตกหลุมรักคนแก่แล้วเรา พี่พรอยู่คนเดียวไม่คิดจะมีแฟนนะครับ
ก็อยากมีอยู่นะแต่ว่าพี่แก่แล้วไม่มีใครจริงใจกับพี่หรอก
ก็ผมนี่ไงครับ คิดตังครับเจ๊
สวัสดีจ้ะพ่อหนุ่มมากับคุณแม่เหรอคะ แล้วแฟนคนที่สาวๆสวยๆคนนั้นไปไหนล่ะ
เอออันนี้แฟนผมครับ
อ๋อเหรอคะ แฟนสวยนะคะ
เป็นอะไรครับพี่รัก
เธออายไหมที่มีแฟนแก่ๆแบบพี่
ทำไมต้องอายในวันที่ผมลำบากก็มีแค่พี่ที่อยู่ข้างผมอย่าคิดมากนะครับพี่รักเราสู้มาด้วยกันจะมีร้านเป็นของตัวเองแล้วนะอยู่กับผมตลอดไปนะครับ
สวัสดีค่ะเจ๊ เจ๊รับพนักงานไหมคะ
รับจ้าพอดีเลย
นิว
เต๋า เต๋า เรากลับมาหาเธอแล้วนะ เธอคิดถึงเราไหมเต๋า
ไม่ต้องรับนะครับพี่รัก
อย่าบอกนะว่านี่แฟนเธอ เธอหาแฟนได้แค่นี้เหรอ
ก็ดีกว่าเธอแล้วกันออกไปเลยออกไปจากร้านฉัน
เต๋า